หลังจากเราสร้างฟอร์มรายละเอียดประวัติบิดามารดาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อฟอร์มนี่ form detail เอฟ เอ็ม เราก็ต้องนำมาใส่ใน นี่ครับ ในเมนูคือ เอ็ม ดี ไอ form นะครับ แล้วก็เปิด แล้วไปเลือกที่รายละเอียด ประวัติบิดามารดา แล้วเราก็พิมพ์ใส่เข้าไป form detail เอฟ เอ็ม นะครับ dot show เสร็จแล้วก็ปิด แล้วก็เซฟ ทีนี้เราจะมาทำใน ฟอร์มต่อไปนะครับ ที่เราทำก็คือ ประวัตินะครับ เก็บบันทึกประวัติผลการเรียน เราตั้งชื่อตอนนี้ ครูก็จะทำให้ ก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายตาม เพราะว่าถ้าทำไปอธิบายไปช้า ครูก็ได้ทำไว้ชื่อว่านี่ครับ form record เห็นไหมครับ record จะมีเติม s ด้วยเพราะเป็นคำสงวนของในนี้ นี่ครับ รูปร่างฟอร์มจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตรงคำว่าบันทึกเนี่ยเราสามารถใช้นี่ครับ label วาด แล้วก็พิมพ์เข้าไป ทีนี้ใน label เนี่ยครับ เวลามาครั้งแรกจะเป็นลักษณะนี้ มีสีเทาเราก็ไปที่ back style นะครับ นี่แล้วก็เลือก transparent เห็นไหมครับ ก็จะแล้วก็พิมพ์พิมพ์ในช่อง caption นี่ครับเนี่ย พิมพ์ช่อง caption นี่ก็จะขึ้นตรงนี้เลย นะครับ และทีนี้ตัวอักษร จะให้ ใหญ่หรือเล็กก็ตรงนี้ครับ นี่ขยายได้จะให้เป็นอักษรอะไรตัวอะไรก็ ตัวหนาตัวอะไรก็เลือกตรงนี้ได้นะครับ และอันต่อไปก็คือ เฟรม นี่ครับเฟรมตรงเนี้ย เราใช้ตัวนี้นะครับ นี่ นะตรงหัวนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ นะครับ ในแคปชั่นนี้ครับ เปลี่ยนชื่อได้ แล้วสี สีในเฟรม ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้สีฟ้า เอาสีม่วงแล้วกัน นี่ครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วเราก็นำนะครับ text box นี่ text box มาวาดใส่อะไรได้นะครับ text box ตัวนี้ text box ตัวนี้หรือ text box ตัวนี้เราวาดใส่ได้นะครับ เช่นจะเราจะวาด text box ใส่อย่างนี้เราก็วาด เห็นไหมครับ แล้ว text box เวลาวาดออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีชื่อ อันนี้ชื่อ text ยี่สิบ เห็นไหมครับ นี่ text ยี่สิบ แล้วก็จุด dot text แล้วภายใน text นะครับ จะให้จัดซ้ายจัดกลางจัดขวานี่ก็ตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ combo นะครับ combo ตรงนี้ combo เราก็เลือกจากตรงนี้ครับ แล้วก็วาด แล้วใน combo ใน combo เนี่ยครับ เราสามารถจะใส่ สมมติคำนำชื่อเด็กหญิงเด็กชายเด็กอะไร เราก็มาตรง list ครับ list นี่ครับ เราสามารถพิมพ์ใส่ไปได้เลย สมมติพิมพ์นาย กด Control ค้างไว้แล้วกด Enter ถึงจะ Enter ได้นะครับ ไม่งั้นจะปิดเลย เด็กชาย กด Control กด Enter อืม สมมติเสร็จแล้วเราก็พอปิดนะครับ เพราะนั้นเวลาเรากดนะครับ start ตรงนี้ แล้วเลือกใช้นี้ ตรงนี้ก็จะมีสามารถมีคอมโบได้ สมมติลองนะครับ ผลการเรียน นี่ครับ เห็นไหมนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำการใส่อะไรเนี่ย เราสามารถเลือกที่ property อะไรได้เลยครับ นี่ ตรงนี้เราสามารถเลือกอะไรเลือก property ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ ในข้อมูลในแต่ละอันเนี่ยครับ เราต้องดูในฐานข้อมูลว่าคำนำชื่อเนี้ยนะครับ มันจะฐานข้อมูลชื่ออะไรนี่ครับ นี่ name ชื่อฐานข้อมูลอะไร name สกุล ฐานข้อมูลชื่ออะไร s name เลขบัตรประชาชน ไอ ดี personal แล้วก็ติดต่อด้วยฐานข้อมูล เอ ดี โอ ดี ซี หนึ่ง ส่วนตรงนี้เป็นฐานข้อมูล เอ ดี โอ ดี ซี สอง เพราะนั้นเราต้องแยกให้ถูกด้วยนะครับ แล้วเราก็ต้องดูว่าไอ้ในบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ย มันต้องเชื่อมต่อกับชื่ออะไรตรงนี้ ทีนี้การที่จะดูได้นะครับ เราต้องเข้าไปที่โปรแกรม เอส คิว แอล Server ที่หนึ่ง นี่ครับ Record เราคลิกเมาส์ขวาเลือก Design Table เห็นไหมครับ ที่เก็บเกรดคณิตศาสตร์จะเป็น Math ชื่อ Math วิทยาศาสตร์ไซไทยนี่ครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ ว่าตรงเนี้ยนะครับเริ่มตั้งแต่นี้เลยเนี่ยรหัส ไอ ดี อะไร ไอ ดี ชื่อว่า ไอ ดี Record นะครับ แล้วตรงนี้คณิตศาสตร์ก็ Math เห็นไหมครับ เราต้องมาใส่ตรง Data Field แล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็น เอ ดี โอ ดี ซี สอง นะครับ เพราะเราต้องติดต่อฐานข้อมูลตรงนี้ เพราะเรามีโปรแกรมที่เขียนควบคุมไว้ นะครับ เราก็ทำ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 ใส่ให้ถูกต้องให้ตรงกับตรงนี้ครับ นี่ให้ตรงตรงนี้ครับ นี่ให้ตรงตรงนี้ ถ้าไม่ตรงมันเชื่อมต่อไม่ได้ครับ แล้วเมื่อทำการใส่ ครบทุกอันแล้ว ในนี้ใช้ Data Grid ครับ ตรงนี้ใช้ Data Grid Data Grid นะครับ Data Grid คือตรงนี้ครับ นี่ คลิกแล้ววาด นะครับ เสร็จแล้ว เรามันมันจะมีนะครับ เข้า Edit แล้วเข้า Property นี่ครับ แล้วตรงส่วนหัวตรงนี้เราก็พิมพ์ใส่ตรงนี้เข้าไป แล้วในคอลัมน์ก็เหมือนที่เราใส่ตรงนี้เป๊ะเลยครับ ในคอลัมน์ แต่นี้ผมจะมีเทคนิคก็คือคอลัมน์ศูนย์เนี่ยเราซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มแต่คอลัมน์หนึ่ง นี่ครับ นี่คอลัมน์หนึ่งเห็นไหมประวัติผลการเรียนแล้วชื่ออะไรเห็นไหมครับ เราก็ใส่ให้ถูก คอลัมน์สอง ชื่อรหัสนักเรียนเห็นไหมรหัสนักเรียน และ ไอ ดี name คอลัมน์สาม คณิต เห็นไหมครับ math แล้วคณิต นี่นะครับ เราก็ใส่ แล้วถ้าจัดกลางจัดอะไรก็จัดตรงนี้ครับ สมมติว่าไทยเนี่ยจะจัดกลางแล้วก็มาตรงนี้ alignment นะครับ นี่ ดี บี เอ Center นะครับ ตรงนี้แค่นั้นเอง แล้วเมื่อ ครบแล้วเราก็กดโอเค แล้วทีนี้ถ้าเราจะทำอะไรต่างๆนะครับ เราจะเข้า property เข้าเลย บางทีมันขยับอะไรไม่ได้ เราต้องมาทำการ edit กันครับ edit ก่อน มันถึงจะขยับ ถ้ามี scroll bar ตรงนี้จะเลื่อนได้นะครับ เพราะนั้น ถ้าเข้าผิดมันจะเลื่อน scroll bar ไม่ได้ เราต้องกด edit ก่อน แล้วเข้า property นะครับ แล้วก็ตรง Data Grid เนี่ยครับ เราต้องใช้ฐานไอเชื่อมต่อกับอะไร Data Grid อันนี้จะเชื่อมต่อกับ เอ ดี โอ ดี ซี สอง แล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้ครับ นี่ Data Source เอ ดี โอ ดี ซี สอง นะครับ เมื่อเราใช้เครื่องมืออะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้ลบก่อนครับ เมื่อเราทำการใส่เครื่องมือเรียบร้อยแล้ว ปุ่มตรงนี้สำคัญครับ ปุ่มแต่ละปุ่มจะมีชื่อ ปุ่มนี้ชื่อว่า cmd search หนึ่ง ปุ่มนี้ชื่อว่า cmd add ปุ่มนี้ชื่อว่า cmd cancel ปุ่มนี้ชื่อ cmd search ปุ่มนี้ cmd edit ปุ่มบันทึกชื่อว่า cmd watch คือตรวจสอบ ส่วน record นี้เราจะไม่แสดงให้เห็นนะครับ เราจะซุ่มไว้นะครับ ไม่ให้เห็น ถ้าเห็นขึ้นมาแล้วก็จะไม่สวย ก็เราก็เลยซ่อนไว้เวลาเวลาโปรแกรมรันนะครับ ปุ่มนี้ชื่อว่า cmd delete ปุ่มนี้ชื่อว่า cmd refresh นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละปุ่มเนี่ย การทำงานจะต้องเมื่อกดปุ่มนี้แล้วบางปุ่มอาจจะต้องไม่ทำงานให้จางไว้ครับ เดี๋ยวเรามาดู หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูโค้ด เราต้องใส่โค้ดการที่ว่าจะดูโค้ดเราก็ดับเบิลคลิกนี่ครับ จะเข้า form load ก่อนเลย เห็นไหมครับ ใน form load เนี่ย มันจะมีคำว่า เอส คิว แอล เท่ากับ select star from คือเลือกข้อมูลจาก form ไอ้ table ที่ชื่อว่า name ครับ นี่ในนี้ นี่ table name ทั้งหมดนะครับ ออกมาเลย นี่ นี่ครับ table name หมดแล้วจะถูกออกมาเลยด้วยคำสั่งนี้นะครับ นี่ด้วยคำสั่งนี้ แล้วให้ผ่าน A D O D C หนึ่ง นะครับ นี่ connection นะครับ connection หนึ่ง แล้วต่อไป เอส คิว แอล หนึ่ง แต่ต้องอย่าลืมต้องประกาศตัวแปรด้วยว่าเป็น string เอส คิว แอล หนึ่ง เท่ากับ select star from record นี่เห็นไหมครับ นี่เก็บผลของการเรียนนะครับ และทีนี้ตรงนี้แหละครับที่สำคัญก็คือ ถ้าเกิดเปิดฟอร์มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ฟอร์มเราเนี่ยจะให้ปุ่มเนี้ยทำงานทั้งหมดพร้อมกันคือคือเปิดเห็นเห็นอย่างเงี้ยพร้อมกันเลย มันจะทำไม่ได้ครับ ก็คือไม่งั้นจะกดกันมั่วเลย กดกันมั่วเลย อยากจะ delete ก็กด delete ได้ เพราะนั้นเราต้องจัดการนะครับว่าถ้าเปิดมาครั้งแรกเนี่ย ปุ่มบันทึกเนี่ยต้องไม่ทำงานครับ ก็คือ cmd นะครับ was enable เท่ากับ false คือไม่ให้จางครับให้จาง แล้วก็ถ้าเกิดปุ่ม add ให้ทำงานให้เพิ่มข้อมูลได้ แล้วเปิด search อ่ะให้ทำข้อมูลได้ แล้วปุ่ม edit แก้ไขล่ะเรายังไม่ให้ทำครับ เพราะว่าไม่งั้นจะกดแก้ไขเลยมั่วไปหมดครับ แล้วปุ่ม save ทำงานไหมปุ่มนี้ไม่ทำงานครับ แล้วก็ปุ่มยกเลิกล่ะ ก็ยังไม่ทำงานนะครับ แล้วปุ่ม delete อ่ะยังไม่ทำงาน ปุ่ม refresh อ่าทำงานได้ปุ่มเนี้ย แล้ว frame นี่ครับ frame หนึ่ง นี่เฟรมหนึ่งคือเฟรมนี้นะครับ ก็ต้องไม่ทำงาน เฟรมสองก็ต้องไม่ทำงาน คือให้จางไว้ก่อนทำอะไรไม่ได้นะครับ พอเปิดมาแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดกดค้นหา ปรากฏค้นหาปุ๊บนะครับ ปุ่มต่างๆจะทำงานได้ ลองดูนะครับนี่ ทีนี้ถ้าเรากดค้นหาชื่อเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้ากดค้นหาชื่อตามนี้แล้วนะครับ ปุ่มนี้จะทำงานตามที่นะครับ ตอนฟอร์มโหลดขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่ากดปุ่มเพิ่มข้อมูลแล้วเนี่ย ปุ่มไหนทำงานบ้าง เห็นไหมครับ ถ้ากดเพิ่มข้อมูลปุ๊บ เฟรมสองนี่นี่ครับ เฟรมสองนี้จะทำงานเพื่อให้ให้อะไรครับ ให้เราเข้าไปใส่ข้อมูลได้ ถ้าเกิดเปิดฟอร์มโหลดขึ้นมานี้ ตรงนี้จะทำอะไรไม่ได้เลย เข้าอะไรทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเฟรมหนึ่งเฟรมสองจะ enable คือทำงานได้ ซี เอ็ม ดี Watch นี่ครับ ตรงนี้เริ่มทำงานแล้วถ้าเกิดเพิ่มข้อมูลนะครับนะแล้วก็ปุ่ม add นะครับ ปุ่ม add คือปรากฏปุ๊บ จากที่ทำงานอยู่เห็นอยู่เนี่ย มันก็จะจางเลยทันทีนะครับ แล้วปุ่มค้นหา นี่ปุ่มนี้ก็จะให้จางอยู่นะครับ ปุ่มแก้ไขก็จะให้จางอยู่ ปุ่ม save นะครับ ปุ่ม save ก็จะให้จางนะครับ แล้วก็ปุ่ม cancel ให้ทำงาน ปุ่มลบไม่ให้ทำงาน ปุ่ม refresh ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะครับเรียบเรียงดูตรงนี้อัลกอริทึมตรงนี้ให้ถูกว่าถ้ากดเพิ่มข้อมูลแล้วอะไรจะทำงาน แล้วก็ให้ enable ถ้ากดมาแล้วอันไหนไม่ให้ทำงานแล้วก็เท่ากับ false แค่นั้นเอง แล้วทีนี้ text แปด set focus ก็คือตรงนี้ครับ นี่ text แปด พอกดเพิ่มข้อมูลปุ๊บ cursor จะมากระพริบตรงนี้ครับแป๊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 บตรงนี้เพื่อเตรียมให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ทีนี้พอกรอกข้อมูลแล้วปุ่มยกเลิก เป็นไงบ้าง ปุ่มยกเลิกนะครับ ก็คือเหมือนตอนโหลดขึ้นมาแล้วครับ เราก็ก๊อปตอนโหลดเนี่ยนี่ครับ เอามาใส่ที่ปุ่มยกเลิก คือให้กลับคืนค่าเดิมนะครับ ให้กลับคืนค่าเดิมจะได้นะครับทำการเริ่มทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมนะครับ ส่วนปุ่มค้นหา นี่ครับ ถ้าเกิดกดปุ่มค้นหาแล้วนะครับ ซี เอ็ม ดี Watch คือเตรียมพร้อมเนี่ย จะต้องยังไม่ทำงาน เพิ่มก็จะไม่ทำงาน ค้นหานะครับทำงาน แล้วก็แก้ไข edit ทำงานนะครับกดค้นหา save for cancel ทำงาน delete ทำงาน refresh ทำงานนะครับ อันนี้เป็นอัลกอริทึมซึ่งทุกคนต้องนะครับคิดและเข้าใจว่าปุ่มนี้ควรทำงานไหม ถ้าเกิดปุ่มนี้กดแล้ว ปุ่มไหนให้ทำงานนี่ครับ ใช้ตรงตรงนี้นะแก้ไข นี่ครับ เมื่อแก้ไขแล้วให้ปุ่มอะไรทำงานนี่ ปุ่ม watch คือปุ่มปุ่มนี้ทำงาน ปุ่ม add ไม่ทำงานเห็นไหมครับถ้าแก้ไขปุ่มนี้ต้องต้องไม่ทำงานนะครับ ทีนี้ปุ่มบันทึกนี่พอกดปุ่มบันทึกปุ๊บ เราบอกว่า text แปด text เก้า ไม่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 ตรงกับค่าว่างคือมีข้อมูลนะครับ text เจ็ด text เจ็ดที่อยู่ข้างล่างเนี่ยหลบไว้ก็ต้องเข้า text หนึ่งนะครับ คือให้ข้อมูลของมันอยู่ใน text หนึ่งเลยไม่ไม่อยู่ใน text เจ็ดเลยนะครับ แล้วก็ cmd watch นะตัวนี้พอกดปุ๊บมันจะฟ้องคือจางเลยครับ save to ทำงานแต่มันไม่เห็นตรงนี้ save ไม่เห็น add false เลยนะครับนะจะมี to ก็คือ cancel ยกเลิก แล้วทีนี้เห็นไหมครับคำว่า call call ก็คือเรียกให้กด cmd save ตรงนี้ครับ คือเรากดอันนี้เสร็จปุ๊บ แทนที่เราต้องมากดนี้ใช้คำว่า call ครับ call cmd ครับ save click เพราะนั้นเห็นไหมครับว่าเรากดอันนี้เดียว อันนี้จะกดตามไปพอทำเสร็จปุ๊บจะกดตามไปด้วย ต่อไป ลบข้อมูล อันนี้ก็เป็นการลบข้อมูลนะครับ เรามีการยืนยันคำเตือนก่อนว่าจะลบตามอะไรนะครับ ลบแล้วให้เคลื่อนย้ายไปไหน end of file move last แล้วพอลบข้อมูลเสร็จปุ๊บ ปุ่มอะไรทำงานได้ทำงานนะครับ ก็ดูตัวอย่างนี้เลยว่าเห็นไหม cmd false ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ add ทำงานนะครับ search ทำงาน edit ไม่ทำงาน save ไม่ทำงาน cancel ไม่ทำงาน delete ไม่ทำงาน refresh ทำงานนะครับ นี่ครับ ต่อไปสุดท้ายแสดงข้อมูลก็คือตรง form load นะครับ ตรงแสดงข้อมูลนะครับ เราก็ form load มาใส่ตรงนี้เลย เพื่อให้กลับคืนค่าแสดงค่าเดิมเหมือนตอนเปิดนะครับ ครั้งแรกที่โปรแกรมรันขึ้นมาเลยนะทีนี้เราจะลองรันดูนะครับ นี่แหละครับ ตรงนี้เราจะค้นหาชื่อ ถ้าพบก็จะแสดงนะครับ message ออกมา ทีนี้ถ้าเราอยากเพิ่มข้อมูลนะครับของนางสาวปานีเทียนหอมคนนี้แล้วกดนะครับเพิ่มข้อมูล แล้วเห็นไหมครับ cursor จะกระพริบเลย นะครับที่ว่า text แปด นะครับให้ มา พร้อมที่ cursor กระพริบ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ ข้อมูลใส่ไป กดแท็บก็ได้ครับ เมื่อเราใส่ข้อมูล ครบแล้ว ครับ เราก็เห็นไหมครับ พอเรากดเพิ่มข้อมูลเนี่ยไอ้เพิ่มข้อมูลเนี่ยจะจางลงเลยแต่ยกเลิกนี้ยังไม่จาง นะครับเพราะเราสามารถยกเลิกได้แล้วก็ปุ่มแสดงข้อมูลก็คือ คล้ายๆคำสั่งยกเลิกครับ และปุ่มบันทึกจะทำงานเห็นไหมครับถ้าเกิดเรา กดเพิ่มข้อมูลเนี่ยบันทึกจะทำงาน ยกเลิกทำงาน เห็นไหมครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนี้ กดปุ่มนี้ไปปุ๊บ ปุ่มเพิ่มข้อมูลทำงานกดบางคนก็กดซ้ำกดซ้ำกดซ้ำไปมันก็โปรแกรมจะ error ได้ตรงนี้นะครับเราทำให้ข้อมูลเนี่ย มันจัดการด้วยคำสั่งนะครับ enable font to พวกนี้ นะครับ สมมติว่าเมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเรากดบันทึกเห็นไหมครับ พอกดบันทึกเสร็จปุ๊บบันทึกนี้ก็จะจาง เห็นไหมครับแล้วขึ้นมาเหมือนเดิม เห็นไหม ทีนี้ในกรณีที่เราจะค้นหา เราไปค้นหานี่ครับค้นหา ช่องนี้แหละช่องนี้คือรหัสนักเรียนสิบสามคือปานี เราจะลองค้นหา แล้วก็ใส่เลขรหัสนักเรียนสิบสาม แล้วกดค้นหา เพราะนั้น รหัสนักเรียนที่สิบสามก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลย นะครับ ทีนี้ตรงนี้ เราต้องการ ลบ เราต้องการลบอันไหนแล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกนะครับต้องการลบอันนี้เห็นไหมครับถ้าเรากดค้นหาปุ๊บ คำสั่งยกเลิกทำงาน แก้ไขก็ทำงาน แล้วก็คำสั่งลบก็ทำงาน เห็นไหมครับในไอ้กลุ่มค้นหาเนี่ยเพราะว่ามีความสำคัญก็คือถ้าค้นหาเจอแล้วจะให้ทำอะไรจะแก้ไขหรือจะลบ ทีนี้จะลบ เราก็กดลบครับ เขาถามว่าต้องการลบไหมให้ยืนยันต้องบอกลบก็ yes เห็นไหมครับแค่นี้เอง ถ้าค้นหาแล้วเราจะแก้ไข นะครับถ้าค้นหาเราจะแก้ไขปานีเนี่ยอย่างเกรด นะครับ คณิตศาสตร์เนี่ยตรงนี้เราพิมพ์ผิด นะครับในภาคเรียนที่สองของปานีพิมพ์ผิดเราค้นหา นะครับ สาม อืม ทีนี้เราแก้ไข พอแก้ไขปุ๊บ นี่ครับคำสั่งค้นหาจะไม่ทำงานเลย นะครับ บันทึกทำงาน ยกเลิกทำงาน เราบอกจะแก้ไขคณิตศาสตร์ให้เป็น สี่ นี่ แล้ว เราก็ใส่สี่เข้าไป เดี๋ยวตรงนี้ นะครับ อืม ลืมไปเกือบผิดแล้วครับ เราแก้ไขเทอมที่สองครับ เทอมที่สอง เดี๋ยวเทอมหนึ่งเป็นสามเหมือนเดิมก่อน เทอมที่สองเป็นสี่ พอแก้ไขปุ๊บ นะครับ เราก็บันทึก นี่ครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงได้แล้ว นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดจะ ปรับให้ข้อมูลมาเหมือนเดิม เราก็กดแสดงข้อมูลครับ ข้อมูลก็กลับมาเหมือนตอนฟอร์มโหลดเป๊ะเลย อันนี้ก็เป็นการนะครับ ทำงาน ของโปรแกรม